เป็นไรคะน้ำตาคลอมาเลยนั่ง เกิดอะไรขึ้นคะน้อง
นึกถึงเรื่องเก่าๆ
อ๋อ
ฉันคนเก่าไง ATLAS ปล่อยมาแล้ว
เออ
กับเพลงฉันคนเก่า Let me try again
ขอบคุณคุณแม่สิตังมากวันนี้
Let me try again
กลับมาแล้วคุณแม่สิตังกลับมาแล้วเออ
กลับมาแล้ว
เออ
อย่างมีกระแสหลายหลากหลากหลาย
เออ
นะคะ
ใน MV สวยมากกับผู้จัดการเขาเลิศไงเราก็เลยแบบรู้ว่าเออดาราคนนี้เลิศอะไรเงี้ยเขาเคยมาฉี่ที่บ้านเราด้วยนะนางเอกเป็นบุญของเป็นบุญ
เออ อืม เป็นใคร ใช่ เป็นบุญ บุญโถส้วม
บุญ
ว่าดาราคนนี้เขาเคยมาเยี่ยวที่บ้าน
จริง
เยี่ยวมากแม่
แล้วหลังจากที่เขามาเยี่ยวที่บ้านเราเขาเขาเยี่ยวได้เลยนะงานเขาช่ำช่ำวาวสะบึ้งสะบั้ง
จริงที่บ้าน เดือนเนี้ยทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผลงานเขาตาตึงมาก
จริง
เออก็ต้องแบบไปดูกันแล้วแหละสำหรับผลงานอันนี้อีกหนึ่งชิ้น
แล้วผลงานก่อนนั้นชอบผลงานอะไรเขาบ้าง
เอามือมานี่สิ
ถึงว่าแล้วทำไมเขาถึงได้แล้วทำไมเราถึงไม่ได้เล่น
เออวิน
เออวิน พระเอกมีหรอ
เออชุดเหมือนนักแข่งรถ
เออ
เอ ที แอล เอ เอส
ถ้าคนที่เธอรอ
เราเป็นนักแข่งเหรอ
คือฉัน
น้องแพ้
เก่า บอกเธอตรงๆฉันเข้าใจ
วางแผนการแข่งขัน
อุ้ย
ก็คนที่เธอเจอ
เพลงเศร้าแบบเศร้าแบบ
คือฉันคนใหม่ ความรักเราเลยเป็นแบบนี
เชีย
้ เราถึงต้องห่างกันพักหนึ่งถึงต้องอยู่กันสักไกลก็ฉันนั้นเปลี่ยนไป
โอ้ยเป็นพระเอกเอ็ม วี
นิสัยไม่ค่อยดี
หล่อเกิน
ฉันขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งขอ
อุ้ยบีดมันเริ่ม
เริ่มใหม่อีกสักทีวันนี้ฉันพร้อมจะกลับตัว จะเป็น
โว้
คนที่รักเธอมากเกินกว่าที่ใครจะรักได้และเป็นคนที่เธอเคยมอบหัวใจ
ใส่มือไว้ให้กันเวลา
เป็นคนที่รักเธอไม่มีคน
ว้าว
คนนั้น
วู้
จะได้ไหม
จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่า จะวัดได้
ไม่ค่อยมีเวลาเปล่าเพราะไปแข่ง
ให้เธอต้องทุกข์เสียใจ
เป็นภาคต่อวัดกันปะ วัดกันเหรอ
ไม่มีสักน้ำตา ตอนที่ฉันเดินเข้าไปเธอนั้นที่ตรงนั้นที่ตรงนั้นที่ตรงข้างกายเธอ
โอ้เชลติ่งมาก
เออกำลังจะพูดเลย
One thing ที่จะ guarantee
เนี่ย
ไม่มีใครทำได้ดีแบบนี้
อันนี้คือแบบ
Whatever you need I got it จะเอายังไงก็บอกได้ทุกที่จะไปที่ไหนก็ไปได้ทุกที่อยากได้อะไรก็จะทำให้มี
เจลติกมากอ่ะ โหเออร์วินคือแบบ
Baby girl ให้โอกาสอีกที
อินเตอร์
I can be right there whatever you need
ตา ไหมอะคะ
อยากให้เธอรู้ฉันอยากจะเป็นแบบนั้นที่เธอพูดมาจะรักเธอยอมมันลีลาคอยฉันแก้ตัวจะได้ไหมล่ะ When I came back home and I'm lonely แต่ได้คิดถึงเธออยู่ทุกๆที่ I could be anywhere with you baby I could be everything for you shawty เราถึงต้องห่างกันพักหนึ่ง
หล่ออะ เกินไปปะ ฟิวออน
ถึงต้องอยู่กันแสนไกลก็ฉันนั้นเปลี่ยนไปนิสัยไม่ค่อยดี ฉันขอโอกาสสักครั้งหนึ่งขอเริ่มใหม่อีกสักที วันนี้ฉันพร้อมจะกลับตัว จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่า
เอ้าทำไมทุกคนมาง้อ
ที่ใครจะรักได้และเป็นคนที่เธอเคยมอบหัวใจ
เยนี่หมดเลย เอ้า
ใส่มือไว้ให้กันเวลา
อันนี้คืออะไร
เป็นคนที่รักเธอไม่มีข้อแม้
คือนางเคยให้แหวนทุกคนเลยเหรอ
คนนั้น จะดีไหม
เอ้า
จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่าอะไรจะวัดได้ และไม่ทำให้เธอต้องทุกข์เสียใจ ไม่มีสักน้ำตา ปล่อยฉันเดินเข้าไปเถอะนะที่
ตายเหรอ
เอ้า
ตรงนั้นที่ตรงนั้นที่ตรงข้างกายเธอ
อ๋อคือตายไปแล้ว คือคิดว่ามีชีวิตแต่ว่า
คือไม่มีตัวตนแล้วตอนเนี้ย
ใช่คิดว่ามีชีวิตแต่จริงๆคือเหมือนฟิวออนเป็นเพื่อนเอาแหวนมาคืนนี้ปะ เป็นเพื่อนของเออร์วินที่เสียชีวิต เอา อะไร อะไรเงี้ย
อื
เอา
ม
โหได้เป็นพระเอกทั้งทีให้เขาตายอีกเนาะ
เออ หน่อยอ่ะ
แต่เออร์วินคือแบบเหมาะสม แบบยืนกลาง center นี่มันดูยังไงกันนะ
ทำให้เธอต้องทุกข์เสียใจ
แต่ไม่ค่อยได้ฟังเพลงเศร้าอะไรอย่างงี้ของ ATLAS เศร้าแบบ
แต่จริงๆ ATLAS อะเพลงที่วิวเยอะที่สุดอะก็คือเพลงอันนั้นนะเพลงเศร้าเพลงตอน
เศร้ามีไดนามิก
อ่าเพลงที่ บนเวทีอะที่เสื้อแดงอะที่เปลี่ยนเป็นสีดำอะ
จะกอดแค่ไหนจะได้อัน
เออ เพียงก็ได้เพลง
อ่าได้ฉันก็ชอบอันนั้นแบบ
นั่นแหละ
มันจะเป็น feel feel แบบ ได้โชว์พลังเสียงอะไรเงี้ยเออ
อืมเป็นไงบ้างล่ะฟังเพลงนี้ไป story มันคืออะไรเธอลองเดาก่อน
ตอนนี้ก็คือเป็นกลุ่มเพื่อน
อืม
นักแข่งรถที่มีที่เออร์วินน่ะมีแฟน
อืม
และทีนี้เขาสัญญาว่าเขาจะขอแต่งงานแล้วแต่ว่าเขาไม่มีเวลาให้ปะ
โอ้
แล้วก็ต้องไปไปแข่ง
เออ
แล้วก็วันหนึ่งก็เกิดอุบัติเหตุ
ใช่แต่ว่าเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเขาตุยไปแล้ว
ตายเออ
เขาก็ได้แต่คิดว่าเพื่อนเนี่ยแทงข้างหลังหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นท้ายที่สุดแล้วจริงๆคือเพื่อนที่เอาของมาคืน
โอ้ my god
อืม
นะ
เธอคนเก่าก็คือเก่าแบบเก่าเลยนะไม่สามารถมีใหม่ได้แล้วด้วย
อืม มันมันคืนมาไม่ได้ไม่มีใครแทนใครได้
ใช่ แต่ชอบท่อนเพลงเพลงนี้ชอบหลายหลายอีอีอีเมชันเหมือนกันนะแบบ feel แบบ คือเหมือนทุกคนได้ได้ร้องในมุมความแบบ ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ที่มันเป็นซีนร้องของแต่ละคน
เออเออใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าดีอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบความที่เขาแบบอ่ะให้เออร์วินเป็นพระเอก MV
อ่า
เออมันดูแบบต้องได้ขึ้นปกนิตยสารสักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออมีความแบบ ตัวท็อปไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม MV เนี้ยชอบอีกอย่างก็คือแบบว่ามันเป็น story ที่ได้ดูไปทั้งทั้ง MV อ่ะ
เออ
เออมันก็ มันคือมันเล่าเรื่องกลมกล่อมอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ลุ้นมีทั้งจุดเริ่มต้นจุดกลางเรื่องแล้วก็จุด peak อะไรเงี้ยที่มันแบบเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่แบบดูจบม้วนเดียวอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วมันก็อิน
จริงเขาขอแต่งงานด้วยนะ
เนาะ เออก็แบบอันนี้น่าจะเป็นอดีตก่อน
แต่ขอไปแล้วใช่ไหมขอไปแล้วอ่า
ขอก่อน ไม่งั้นจะเอามาเออนี่ก็ตามแบบไม่ได้ไม่ได้กลับมาไง
ขอก่อนที่จะไปแข่ง แต่คือแข่งจนแบบเขาเรียกว่าแข่งจนแบบ
ฉันว่าซ้อมไปแข่งเพราะว่าตอนแรกเขาวางแผนว่าเขาจะไปอะไรกันอยู่ไง
แต่นี่เหมือนแข่งแล้วนะ
หรอ
แต่ตุยนะ อ๋อเนี่ยจะซ้อมแต่ประเด็นคือผู้หญิงอะ
นี่ซ้อม แต่วันจริงอ่ะ
ซ้อมจนลืมนัดอะ
อ่า
คือผู้หญิงอะ รอดินเนอร์
แต่วันที่เสียคือวันฝนตกเลย
ไม่มีใครที่มันจะดีแบบนี้
จริง
you need I got it จะ
เนี่ยแล้วผู้หญิงคือมาเลยนะมาหาบอกว่าแบบเฮ้ยให้ฉันกินสลัดคนเดียวได้ไงวะ
อ๋อแหวนนะคือเอามาคืนเออเออวินแล้ว
เออวินไปแล้วเออ
และทีนี้ แหวนก็เลยอยู่กับศพไงก็เลยเอา มิวออนก็เลยเอามาให้คืน
เป็นแบบศพกระซิบ เป็น เป็นเรื่อง
นี่คนรู้นะครับ
นี่คนรู้นะคะไอ้ลูกกระผีนะคะเนี้ย
ครับ
แต่เราจะคิดว่าเออร์วินยังมีชีวิต
ใช่ใช่
อืม ทุกคนก็ดูเครียดแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้วันเกิดเหตุ
จริง
อันนี้วันแข่งมัน
อืม
คือมันเร็วมากไง
แต่จริงๆแล้วมันมี inspiration นะ
ใช่ไหม
แหวนที่เอามาคืนก็เหมือนกับทองแม่ตัก ที่คนเอาไปคืน
จบ
อันเนี้ยตอนแรกคิดว่าชู้
เออ
ตอนแรกคิดว่าชู้ไปดาไปดูตอนแรกเอ้า
อึ้งอะดิงง
ลูกฉันเลยเหรอให้ลูกฉันเล่นบทแบบนี้เหรอ เนี่ยเหมือนชู้ปะ นี่อันนี้โกรธด้วยนะโกรธด้วย
มันมีกอด
วิญญาณอาฆาตนะเมื่อกี้ วิญญาณอาฆาต
อืมไปดูที่เกิดเหตุ
ช็อกไปเลย แอบเห็นอะไรมานิดนึง behind the scene ของอันเนี้ยแอบเห็นช็อตนี้เมื่อกี้
ยังไงครับ
เหมือนแบบเขาบอกว่าผู้กำกับบีบว่า ก็มึงเป็นคนทำไม่ใช่เหรอด่าผู้หญิง หมายถึงว่า inner ทุกคนอะคือแบบ มึงเป็นคนทำให้เพื่อนกูต้องเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
ให้มองให้มองแพลว
เออแบบ inner inner อันนี้คือวิ่งแบบโอ้โหแบบ ใครวิ่งเร็วสุดอ่ะ
พี่จู
เออพี่จูใช่ไหม
หางตาเห็นเลย
นี่หายไปเลย มีความแบบ ATLAS อ่าแดดดี้เคนะคะ Executive Producer
พี่เอฟู ทำ arrange เพลงนี้มีท่าเต้นไหมนะ เกี่ยวว่า
ใช่ว่ามีแหละเดี๋ยวโชว์น่าจะมี
อืม
เผลอๆมีแล้วปะเอาลองดูอ่ะเดี๋ยวไปดูแบบ stage นิดนึงว่าแบบ มีเพลงหรือเปล่า
T-pop Stage
ฝากคิวนะคะ
แต่ด้วยความความเป็น short music video คือก็จะเห็นทุกคนนิดนิดหน่อยหน่อย
อืม
ไม่ค่อยรู้ว่าใครได้ร้องท่อนไหน
เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนเสื้ออีกหรือเปล่า
ภูมิผู้ดูแลระบบสั่นสะเทือน ผู้ดูแลอะไร nice
อะไร มิวออนนักแข่งเจสผู้จัดการทีอ๋อเขามีแบบโล
เอาเหรอ อุ้ยแท็
แทสผู้ดูแลระบบอิเล็กทรอนิกส์ผู้
สุริยดูแลยัง
ดูแลยางและล้อ
แท็คือชุดเล็กมาก มันมีนักแข่งนักแข่งมีสองคน
ชุดเล็กมากคืออะไรคะน้อง
ตัวเล็กก็แบบว่าน้องตัวเล็กมากน่ารัก
อ๋อโอเคโอเค
คือใส่แล้วสมส่วน กูใส่แล้วมันอ้วนมากเลยชุดนี้
เอา เอาเป็น long take เหรอคะ เอา เหี้ยอะไรวะอะไรวะ
<coughs> อ๋อมีท่าเต้นค่ะ
ถ้าเต้นฉ่ำเลยนะคะแม่
จากคนที่เธอรอคือฉันคนเก่า บอกเธอตรงๆฉันเข้าใจ
เพลงนี้เธอเขาใช้ inner
ก็คนที่เธอเจอ คือฉันคนใหม่ ความรักเราเลยเป็นแบบนี้ เราถึงต้องห่างกันพักหนึ่งถึงต้องอยู่กันแสนไกลก็ฉันนั้นเปลี่ยนไป นิสัยไม่ค่อยดี ฉันขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งขอเริ่มใหม่อีกสักทีวันนี้ฉันพร้อมจะกลับตัว จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่าที่ใครจะรักได้และเป็นคนที่เธอเคยมองหัวใจ
ผมเล่นยับอยู่นะ แต่เขาไม่เอาเข้าไปไม่ได้อะเนาะเพราะว่า storyline เยอะแล้วเนาะ
ใช้มือไว้ให้กันดูแล
เป็นคนที่รักเธอไม่มีข้อแม้
คนนั้น
คนนั้น
จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่าอะไรจะวัดได้ และไม่ทำให้เธอต้องทุกข์เสียใจ ไม่มีสักน้ำตา ตอนที่ฉันเดินเข้าไปเธอนะที่ตรงนั้นที่ตรงนั้นที่ตรงข้างกายเธอเหมือนเดิม
One thing to the guarantee ไม่มีใครจะเป็นดีแบบนี้ Whatever you need I got it จะเอายังไงก็บอกได้ทุกที่จะไปที่ไหนก็ได้ทุกที่อยากได้อะไรก็จะทำให้มี Baby girl ให้โอกาสอีกที I could be right there whatever you need.
อยากให้เธอรู้ฉันอยากจะเป็นแบบนั้นแค่พูดมาจะรักเธออย่างไม่ลีลาคอยฉันแค่ตัวจะไม่ละ When I came back home I'm lonely แต่ได้คิดถึงเธออีกทุกที I could be anywhere with you baby I could be everything for you shawty เราถึงต้องห่างกันพักหนึ่งถึงต้องอยู่กันแสนไกล คือฉันนั้นเปลี่ยนไปใจไม่ค่อยดี ฉันขอโอกาสสักครั้งหนึ่งขอเริ่มใหม่อีกสักที วันนี้ฉันพร้อมจะปรับตัว จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่าที่ใครจะรักได้ และเป็นคนที่เธอเคยมอบหัวใจ ใส่มือไว้ให้กันดูแล เป็นคนที่รักเธอไม่มีขอบแม้ คนนั้นจะได้ไหม จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่าอะไรจะวัดได้ รักไม่ทำให้เธอต้องทุกข์เสียใจ ไม่มีสักน้ำตา ตอนที่ฉันเดินเข้าไปเธอนะที่ตรงนั้นที่ตรงนั้นที่ตรงข้างกายเธอเหมือนเดิ
ถ้าเต้นมันคือแบบตามเพลงเลย
ม เหมือนเดิ ม
อืม อุ้ย อืมดีกีตาร์ ช่ำ อ๋อเปิดด้วยเปิดปิดด้วย พี่จู เข้ามา
เศร้า
เข้ามา
ภูมิเศร้า
อุ้ย
เศร้าใจเศร้าใจ
จริงอันนี้เศร้าจริง
โอ้ สาวสตูไหนกันเนี่ย
อุ้ย อุ้ย โชว์กล้ามเหรอ เออ ยังไง ดีชอบ
อืม
รู้สึกว่าเลิศ
ดูดู stage ก็เป็นรสชาติใหม่มันเพราะว่ามันมีท่าเต้นมันก็แบบเป็น เป็นรสชาติอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยแบบโอ้มันก็มีท่าเต้นอะไรเงี้ยมันก็เป็น
เออ เออ
performance อีกอันหนึ่งที่มันแบบ น่าทึ่งดีของ ATLAS
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ